Birthday Happy birthday พี่แดงมานี่
อาโตมา
เปิดได้ยัง
อย่า
ได้ยัง
อาโตมา
มาพี่แดงมานี่มาร้องให้น้องเร็ว
Happy birthday to you เธอไปใกล้
เปิดได้ยัง
Happy birthday to you
อ่ะ
เปิดได้ยัง
อย่าเพิ่งเป่า
Happy birthday Happy
พี่แพนจะเป่าก็
อย่าเพิ่งเอาร้องเพลงให้เพลงจบก่อน
Happy birthday to you
กี่ขวบแล้วคะ กี่ขวบแล้ว
หกขวบแล้ว
ครับ
Happy birthday to you
พี่แตมอย่าเพิ่งกินนี่ร้องเพลงให้น้องก่อน
ยังยังยัง
อ่ะทีนี้เตรียมเป่าเลย
ยังยัง
เตรียมเป่าเลย
ยังนะยังนะ
อ่ะพี่ออมสินคอยเปิดไฟนะเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
เอายัง เอาอธิษฐานอธิษฐานแล้วเป่าเลย
อย่าเพิ่งนะ อ่ะ อธิษฐานขอให้น้องเรียนเก่งๆ อยากได้อะไรขออธิษฐาน
อธิษฐานเอาแล้วเป่าเลยเอาเป่าเป่าเป่าเย้พี่แจม
เย้ เปิดไฟได้ อย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกิน แม่จะไปอันนี้ก่อน
อ่ะแม่
วางไว้
แม่
พี่
แม่
วางดิ
วันเกิดน้องอย่าเพิ่งกินคิดว่าอย่าเพิ่งกินของเจ๊ใช่
เดี๋ยวแม่ตัดให้นะมันปืนเพื่อน